รีวิวแพนะคะ ไซส์ M+ ขนาด 900 กิโลค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแพขนาด2 คูณ 3 เมตรนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้ 900 กิโลนะคะ มีพี่คนหนึ่งที่ทักมาเมื่อวานนี้ว่าอยากให้พึ่งรีวิวแพชุดนี้นะคะ แพชุดนี้นะคะทำจากท่อกาวไนท์นะคะ แป๊บที่เห็นตรงนี้เป็นแป๊บกาวไนท์นะคะ ก็คือเป็นแป๊บเหล็กชุบสังกะสีนั่นแหละเพื่อป้องกันสึกป้องกันการ สึกก่อนการเกิดสนิมนะคะ แล้วก็ใช้ถังฉีดโฟมทั้งหมด 12 ใบนะคะ เพื่อให้รับน้ำหนักได้ทั้งหมด 900 กิโลนะคะ เดี๋ยวพึ่งจะพาไปดูใกล้ๆว่าส่วนประกอบของแพชุดนี้มีอะไรบ้างนะคะ แพตัวนี้นะคะเป็นแพไซส์ M+ นะคะที่เอาไว้ตั้งปั๊มน้ำนะคะ สามารถรองรับนะคะมอเตอร์ได้ถึง 30 แรงม้านะคะ ถ้าเป็นปั๊มติดมอเตอร์เนี่ยรับน้ำหนักได้มอเตอร์ถึง 30 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถใช้ท่อดูดท่อส่งนะคะ ขนาด 6 นิ้วได้เลยนะคะ ตัวโครงแพทั้งหมดจะกว้าง 2 เมตรคูณ 3 เมตรนะคะ ใช้ถังฉีดโฟมทั้งหมด 12 ใบ เป็นไซส์ที่เรียกว่าไซส์ M+ นะคะ ตรงกลางทำจาก หลังคา เมทัลชีตนะคะ จริงๆแล้วตรงนี้จะต้องมี โครงเหล็กรางสำหรับในการยึดหลังคาไม่ให้โคลงเคลงด้วยนะคะเนาะส่วนพื้นตะแกรงนะคะ จะเป็นพื้นที่ทำจากตะแกรงเหล็กฉีกนะคะ ป้องกันการขังของน้ำจนเกิดสนิมและทะลุได้นะคะ นี่เนาะ สำหรับการเอาปั๊มน้ำลงแพนะคะ ก็เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพจากการ ดูดในทางดูดนั่นเองนะคะ เพราะว่ายิ่งระยะห่างของปั๊มน้ำกับผิวน้ำมีระยะห่างมากๆเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพในแรงดูดน้ำลดลงทำให้เราได้อัตราการไหลน้อยลงด้วยค่ะสำหรับพื้นที่ไหนนะคะที่มีอัตรา การขึ้นลงของน้ำนะคะ จนทำให้ความต่างระดับเนี่ยลึกเกินจนส่งผลกับอัตราการดูดหรือว่าแรงดูดเนี่ยนะคะพึ่งก็จะแนะนำให้ลูกค้าเอาปั๊มลงแพค่ะ ถ้าใครชอบคลิปที่เกี่ยวกับสินค้าแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พึ่งด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ลืมบอกช่องทางการติดต่อเลย <laughs> ถ้าใครสนใจนะคะ ฝากทักลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ ติดต่อแอดมินนะคะ หรือติดต่อมาทางบ้านสีเขียวก็ได้นะคะ พิมพ์ ID @saksiri ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ